สิ เหตุกลางคืน
อ่าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ถ้าติดถ้าติดนะ อันนี้อยู่ใน Don't Starve Together นะ Together
อ๋อต้องออกเสียงให้ถูกต้องเลยนะออกเสียงไง
เออต้องออกเสียงให้ถูกต้องด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว ซวอต จะจะไม่ใช่ ซวอต นะ อืม
หรือซอส
เดี๋ยว ซอส จะเป็นซอสไปเลยนะ ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศเดี๋ยวแบบ ตบแม่งเลยซอสซอส
อืม
ซอสพ่อง เออ
นี่เย็นแล้วเนี่ยเรา หาที่พักพิง
ต้อง ต้องครับ คบเพลิงแล้วล่ะคบเพลิงคบไฟคบไฟ
อืมเราจะค้างกันที่ไหนดีเนี่ย
ฮะอิงหาชวนเราค้างที่อื่นเลยเหรอโหสุดยอดไปเลย
สุดยอดเลย
เฮ้ยฟินไอ้ยะฟิน
ฟิน
ฟินเลย
ฟิน
ก่อนอื่นนะครับไอ้นั่นก่อนเถอะ
อะไรกองเพลิง
ไม่ใช่คบเพลิงคบไฟอ่ะ
อ๋อ นี่เรา จัดการไอ้ตัวนี้กันไหมเนี่ย เนี่ยมันมองหน้ามันร้องเฮ้อเฮ้อ
ฮะ
เฮ้อ
แล้วทำไมมีหมวกด้วยอ่ะ
ก็เก็บได้มันตกพื้นอ่ะ
หมวกชาวนา
เดี๋ยวนะอุ้ยฟิน ไปเราเดินเที่ยวกัน มันยังไม่มืดเท่าไหร่
ฟลินฟลินฟลิน แล้วได้ไอ้ยาหิน
นั่นไงเต็นท์เก็บสิบอดบอดบอด ขวานขวานฟรี <laughs> ตัดต้นไม้เฉยเลย เก็บเลยเก็บเลยเนี่ย
ไม้ ไม้ ไม้ฟลิน
ให้เดี๋ยวเต็นท์เต็นท์น้ำหมวกไปใช้ดีกว่า
ทำไมวะ
อ่ะ เราจะใช้เออ เขาเรียกอะไรอะมงกุฎดอกไม้มันจะดูฟุ้งฟิ้งกว่า
อ๋อกลับ ไปอยู่นะ
ขาดไอ้นี่ขาดอะไรนะ
ทำไมต้องง้างทำไมต้องเงื้อมแบบอื้อตึ๊ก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 ด้วยอ่ะ
อะไรวะบูแกงมันตัดไวกว่า
โอ้ครับครับธรรมชาติ
เอ๊ะ เกือบเกือบเกือบ
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นนาฬิกาเหรอครับพี่น้อง ตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้ว เอาตายแล้วกลางคืนแล้วยังมีหน้าเดินไปที่มืด
คุก คุก อย่าไอ้นี่นะแถวนี้มัน แถวนี้มันเถื่อนนะมาปุ๊บคุกเลย
ๆคุกเลย
คุก คุกเลย
คุกนี่คือเราต้องแบบทำอะไรเด็กที่แบบอายุต่ำกว่าทุย
อืมไม่ใช่นัด เดี๋ยวไปพลาดพิงสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮด เฮด
เห็ดอะไรอ่ะ
เฮดปี
เห็ดอะไรอ่ะ ฮะ เห็ดเห็ด <laughs> เห็ดปีเหรอ เฮ้ยไอเห็ดนี่รู้สึกว่าจะ
เห็ดสีฟ้าถ้าถ้าตอนสตาร์มันสีมันดีสีมันสวยกว่านี้จะจะจะเล่นอยู่หรอก
เพิ่มอะไรนะ แต่ว่าภาพแบบนี้ชอบนะมันมีเอกลักษณ์ดี นี่เต็นท์ชาวนาเรื่องมีพกอันนี้
อืม
อะไรซ่อมอ่า
แล้วมันมันต้องง้างแล้วเออตึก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 ด้วยอ่ะมันมันไม่ตึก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 ไปเลยอ่ะ
มันทรงพลังเหลือเกิน
Add fuel
เออได้ฟินมาสองอันเดี๋ยวคา
fuel
pickaxe ไว้ก่อนดีกว่า เจอแบบพวก หินอะไรเงี้ย ตอกให้ เละ
dig it อ่า
เออเอาไอ้นี่มาใส่ไฟไม่ไม่ต้องหรอก Hello เดี๋ยว
dig it อ่าฟินเลย
ปิ้งปิ้งเห็ดไว้ก่อน อ่ะเต้นเอาสีฟ้าไปไว้กินแล้วกันเดี๋ยวเอาสีเขียวเอง ฆ่ามัน
<laughs> ฆ่าได้ด้วยเว้ย ทำได้ไงวะ
นะเอาก็กดคลิกตีไง
ไม่ใช่หมายถึงว่ากะจังหวะยังไง ทำพลาดทำพลาด
อ๋อนี่ไงมาแล้วอู้ฟุกฟิกมากเลย
บนดอกไม้
ความจริงอย่าฆ่าไอ้ตัวนี้
ผีเสื้อผีเสื้อกลับมาก่อ
เน้นเราว่าเราฆ่าวัวสักตัวหนึ่งเพื่อที่เอาเนื้อมาไว้กินเนี่ยเดี๋ยวหาตัวที่หลงฝูงก่อน
น
ไม่งั้นนี่ โดนวัวหมูแน่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินเพิ่มพลังแป๊บ
อ๋อได้ฟิตนะอ่ะไม่มีอันหนึ่งปิ้งไปแล้ว
อืม อ่า
เป็นเบอร์รี่ย่างทอดอะไรนั่นแหละคุกแหละ
งูแก๊งมันต้องกินเยอะใช่ไหม
กินเยอะๆกินให้แบบเยอะๆเลยนั่นน่ะข้างบนอ่ะขึ้นไปเก็บแครอทอ่ะกินแล้วจะฟิตปังอ้วน
หยอ หยอ โม
ความจริง
ค่อยๆดันค่อยๆดันช่วยกันดัน
ช่วยช่วยช่วยกันดันช่วยกันดัน
ช่วยกันดันช่วยกันดัน
ดัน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  ไป
ดันคนเดียวเถอะ
เฮ้ยมันติดอ่ะเดี๋ยวไอ้นี่ก็อย่ามาเต็นท์ดันตัวนั้นเดี๋ยวดันตัวนี้ลง เออ มันอยู่ใกล้กันเกินไปเดี๋ยวมันหมู่ มันจะเรียกพรรคพวกแล้วจะไม่ดีต่อพวกเรา
มันไม่ไปว่ะ
ไปดิไอ้อ้วนไอ้ขนเยอะ
ดันตัวนี้เลยเดี๋ยว
กูบูเลยนะ โอเค
ดันตัวนี้เลย เอางี้ดีกว่าแล้วเราตีตัวนี้แล้วยิงตีตัวนั้นเอ้ย
ไม่ทัน ทำหนู
กลับมาก่อน กลับมาก่อนเออ
เออรอบคนละตัว
เออ เยี่ยม
หนึ่งสองสามสี่
นี่เลยครับเขาเรื่องหากินเป็นหมู่เป็นหมู่คณะ เสร็จยัง
นี่ตีสี่ทีแล้ววิ่งหนีเว้ย หนึ่งสองสามสี่นี่วิชาเคล็ดลับ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
โอ้ยไอ้ไหนไหนหนึ่งสองสามสี่วะ
สองสามสี่ก็ดู ให้มันงัดก่อนแล้ววิ่งหนี
ตัดต้นไม้ทำบ้าเลยเรา อ้า อ้า
มันไม่ตายทีขวานจะพัง
เฮ้ยขวานพังแล้วเอาชิบหายแล้วครับ
ไม่ เต้นล่อไปตัวนึง
กลับมา กลับมานี่
นี่ นี่งงนะเนี่ยว่าตัวไหนคือตัวที่ตีมาตั้งนาน
กลับมานี่ เบรกสิวะ อื้อ ไอ้อีเบรกก่อน อื้อ
เออ เก็บไปเก็บไปเก็บไปเดี๋ยวตัวนี้นะ
เก็บ เก็บ
สองสามสี่
เก็บ เก็บ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็วิ่ง
เทพเทพเฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่คือต้องคอยนั่งนับด้วยนะ มาเลยพี่น้อง
อืมแล้วสองคนช่วยกันลุมอ่ะ
ได้ได้
อืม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 อ้าขอนแตก มาเอาไฟตีเอาไฟตี ย่างเชื้อย่าง
โคตรโหด
อืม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  อืม อืมอืม
เฮ้ยเต้นยา
อ้าไฟลุก
อ๋อมันจะไหม้นี่ไงเราจะอดได้เนื้อ
อันนี้ก็ได้เนื้อย่างนี่ไง
เออได้เนื้อย่าง ไม่ไงอยากได้ขนมันไง
เราได้ขี้เถ้ามาโทษโทษโทษก็ไม่รู้มันใช้ไฟตีแล้วมันได้ไฟลุก
ไม่เป็นไรไม่
ธรรมดาเคยมาล่าที่ไหนอ่ะ
โอเคตอนนี้เราได้เนื้อมาเยอะแล้ว
อุ้ยตกใจหมด
เฮ้ย เฮ้ยขี้ช้างเอาไปล่าช้างกันปะ เผื่อเอางวงไว้ช่วงฤดูหนาวนะฮะไอ้นั่นน่ะ
รอยเท้าไม่ใช่เหรอ ได้
มันไม่ใช่ขี้เหรอ
ได้ข่าวว่าเป็นรอยเท้า
เหรอ
เออมันก็ คนไงคนปึ๊ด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 
เข้าใจผิดมานานเลยนี่ว่าขี้ช้าง
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไปเร็วไปอิงไหมเร็ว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 
ไปไหน
ไปล่าช้างไง
อ่ะเหรอไปดิไปแต่มันมืดแล้วเนี่ยเอาไปเท่าที่ไปได้ก่อน
ไม่เป็นไรหรอกเรามีเรามีคบไฟคบไฟ
ขอไฟ กระแดดที่ไหนเลย
เรามี torch torch นี่ด้วย
ชอดเรามีย่าง
เออต้อง torch เออเดี๋ยวก็จะมีปิ้งทุยไอ้ยังไม่ใช่ อืม
ไปเลย
แดก ทำไมกินแล้วมันไม่มีผลวะไอ้ ไอหินน่ะเอ้ยไม่ใช่ เห็ดอ่ะเห็ดเห็ดเห็ดปีอ่ะ
อืม มันมันมีนะต้องดูดีๆว่ามันจะเพิ่มอะไรลดอะไร มันจะมีเห็ดที่ลดด้วย
แล้วไอ้นิก อะไรอะ เนทรีอะไรนินิทรีอะไรที่อะไรนี่มันคืออะไรวะไอ้ก้อนก้อนทองทองเนี่ย
มันเอ่อรู้สึกว่ามันจะสามารถไปใช้ทำ gunpowder ได้ แล้วก็ใช้ทำไอเนี้ยได้ไอที่จุดไฟของแม็กเวลอะ
เออจะว่าไปวิ่งกี้วิ่งตามรอยเท้าไม่ใช่เหรอแล้วรอยเท้าเราไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะสินะ
ตายละ
เออพวกเราค้นหาไอ้ที่เป็นทองกันดีไหมจะได้แบบสร้างเครื่องแมชชีนอะไรด้วย
อันนี้อ่ะอันนี้อ่ะอีอีอี อือ
โอเค
หมวกไอ้นี่ไอ้ไอ้หมวกนี่มันทำอะไรได้บ้างวะอ๋อจุดเกิด
อุ้ยตก เดี๋ยวนะอันนี้ถ้าเกิดใครใครเป็นคนสร้างแล้วคนนั้นจะเป็นคนเกิดจ้ะ
ไม่รู้อ่ะ
ลองดิ เอาสร้างไม่ได้เลยนะ เป็นได้ป่ะลองดิไม่ได้
กดอะไรอ่ะ
ปกติคลิกแล้วมันจะได้ มาตรงนี้ดีกว่าเต็นท์เก็บเสบียงดีกว่า เดี๋ยวเราจะ
จะมืดจะมืดแล้วนะจะมืดแล้วนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเรื่องมืดไปเก็บเสบียงมา ตรงนี้มีแครอทงานเนี่ยเก็บไว้อุ้ยเดี๋ยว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 เก็บเห็ดก่อน
เห็ดมันงอกตอนกลางคืน
เออ ขึ้นแมงบนดีกว่าใกล้ถึงเขตหินแล้ว ตรงนี้แล้วกันเอาตรงนี้กัน เดี๋ยวมันไปไม่ถึงจะมืดอยู่ละ
ตัด ตัดไอ้พวกนี้เสร็จแล้วแบบโผล่ขึ้นมาอีกสิบกว่าตัวไม่เอานะ
อย่างก็แย่เบย โอเคค่าสมองเต็มแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงไก่งวง เนี่ยเอาขี้จุดไฟ อย่างกับนิวเคลียร์
เอาขี้จุดไฟนี่เหม็นหึ่งนะ
หอมกรุ่น
กดอะไรแบ่งนะ stack อ๋อนี่ไงกด control ก่อนอ่ะ
ใช่ control
อ่ะเนื้อ
อ๋อมีเนื้ออยู่สามอันไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนก็ได้แต่เต้นต้องเก็บเนื้อไว้เยอะ
แตบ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 
เออว่างๆนี่ตัดต้นไม้รอเลย ปัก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 
ตับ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 
ใช้ทองหนึ่งก้อน
เสียง เอาจริงๆนะเกมนี้เข้ามาเล่นได้ไม่นานนะ Don't Starve
โอ้เรานี่ฉมังเลยเล่นเป็นร้อยวัน
อยู่แล้วเต็มที่ก็สิบยี่สิบวันก็ อยากจะวิ่งโดดลงน้ำตายแล้ว
อันนี้เล่นตัวอื่นนะถ้าเล่นวิวโลนี่จะจะไม่จะไม่โกงคืนเลยจะจุดไฟวิ่งหาจนกว่าจะเจอแบบขุมทอง นี่เราก็ทำแบบนี้แล้วมันก็จะลุกลามใกล้ๆ นี่ แหมได้เห็นทางข้างในหน่อยไป อยากได้ทองแล้ว เห็นพื้นหินนึกว่าจะมีหิน
นี่เล่นบ่อย
อ่าถึงจริงๆด้วย ขุดทองนี่เวลาขุดทองมีรอยเท้าช้างด้วยเดี๋ยวก็ทำไป เย้ได้ทองแล้ว ไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้มเลยกว่าทอง
เออ ไหนล่ะ ไปไหน
เอ่อ
ไปไหนหมดแล้วล่ะ
อุ้ยทอเบิร์ด
ไอ้หยา
เดี๋ยวอย่าไปใกล้มากมันห่วงรังเลยนั่นไงเต็มเอ้ย
มานี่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 
ไอ้ฆ่ามันไหมล่ะเล่นน้องไก่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวทำทำอาวุธก่อน
ปุ๊บ ปุ๊บ
ทำไมนะอุ้ยเดี๋ยวกดผิด
ปุ๊บ โอ้
มัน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 
ยโคตรแรงโอ้โห
จะบอกว่ามันตีแรงมาก
ปุ๊บ ปุ๊บห้องปุ๊บ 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 ปุ๊บโอ้ยจะตายแล้วจ้า โอ้เออเรียบร้อยเลย เย
ไม่
้
ผีมีหนวด นี่เต้นต้องดูสเต็ปเรา
เฮ้ยเป็นไอ้นี่ได้ด้วย
โอ้ my god เออสเต็ปเชี่ย เอาไว้
สาม day everyone is dead
เฮ้ยมันเบ่งไข่ออกมาแล้วว่ะ
โอเครอแป๊บหนึ่ง World will reset
ดีตาหนาว